กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ FA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายประเทศให้ความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ MiG-35 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Fulcrum F เวอร์ชันอัปเกรดล่าสุดจากสายตระกูลมิกที่โด่งดังมายาวนานเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ ทั้งด้านความคล่องตัวความแม่นยำ และต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกหลายรุ่น จึงเป็นเหตุผลที่หลายประเทศกำลังจับตาดู MiG-35 อย่างจริงจัง ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากสิ่งที่ทำให้ mig35 แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่าง MiG 29 แบบชัดเจนที่สุดจุดขายแรกของลำนี้คือระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ที่ถูกยกระดับแบบก้าวกระโดด การติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นสูบ A ทำให้เครื่องบินสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น แม่นยำขึ้นและสามารถล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูงก็ตาม ความสามารถนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบยุค 5 ที่ถูกนำมาใส่ในเครื่องบินยุค 4++ อย่าง MiG-35 ทำให้มันมีความได้เปรียบอย่างมากในสงครามอากาศสมัยใหม่ ในด้านเครื่องยนต์ mig35 ใช้เครื่องยนต์ RD33MK รุ่นปรับปรุงใหม่ให้แรงขับที่ดีขึ้นกว่าเดิมและทนทานต่อการใช้งานมากขึ้นจุดสำคัญคือรุ่นนี้สามารถเลือกติดตั้งหัวฉีดแบบ Thrust Vectoring ได้ทำให้ mig35 สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเหลือเชื่อในมุมโจมตีสูงๆ เช่นการพลิกเลี้ยวฉับพลันหรือการทำท่าหมีโคบราแบบที่เห็นในโชว์แสดงสมรรถนะต่างๆ นี่คือจุดเด่นที่นักบินหลายคนชื่นชอบเพราะมันช่วยให้ mig35 สร้างความได้เปรียบในระยะประชิดได้ดีมาก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดในโลก เรื่องความคล่องตัวนี้เองทำให้ mig35 แม้จะเป็นเครื่องบินยุค 4++ แต่ก็ยังสามารถรับมือกับเครื่องบินยุค 5 ได้ในบางสถานการณ์โดยเฉพาะในระยะใกล้และการรบแบบ dogfight ที่ต้องการความว่องไวมากกว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยซึ่งนี่เป็นจุดที่รัสเซียพยายามชูเป็นจุดขายสำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องบินคุณภาพสูงแต่ราคาไม่สูงเกินไป พูดถึงราคาแพ็กเกจของ mig35 นี้ถือว่าน่าดึงดูดอย่างมากเพราะราคาต่อหนึ่งลำอยู่ประมาณ 40-55 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่เลือกติดตั้ง เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง F-16V ที่ราคาเกิน 80 ล้านดอลลาร์ หรือ Rafale ที่ราคาทะลุ 100 ล้านดอลลาร์แล้วต้องบอกเลยว่า mig35 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศโดยไม่ต้องแบกภาระงบประมาณสูงจนเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นค่าซ่อมบำรุงและการปฏิบัติการยังถูกกว่ามาก เพราะพื้นฐานของเครื่องยังคงยึดตามโครงสร้าง MiG 29 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความง่ายและความทนทานใครที่เคยใช้ MiG 29 อยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดมาเป็น mig35 ได้โดยไม่ยาก ระบบการติดอาวุธของ MiG-35 ก็ถือว่าอเนกประสงค์และครบเครื่อง สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-77 R-73 อากาศสู่พื้น KH-31 KH-35 หรือระเบิดนำวิถี KAB 500 มันถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจปราบเรือรบเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินหนึ่งลำที่ทำงานได้หลายแบบ ไม่ต้องแยกใช้เครื่องรุ่นอื่นเพิ่มอีก อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบกล้องและเซ็นเซอร์ออปติกที่ติดอยู่ใต้ลำตัว เครื่องสามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ไม่มีเรดาร์ การทำงานร่วมกันของเซ็นเซอร์อินฟราเรดและระบบค้นหาเป้าหมายแบบ Optical Targeting Pod ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีและการรบในสภาพแสงน้อยอย่างมาก นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมระบบข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น หรือหน่วยควบคุมภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ทำให้การสู้รบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยคือ MiG-35 มีประสิทธิภาพสู้กับเครื่องบินตะวันตกได้ดีแค่ไหน ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ F-16V หรือ Gripen E เครื่องบินเหล่านั้นอาจมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยกว่า แต่ mig35 ชนะในเรื่องราคาถูกกว่าความคล่องตัวสูงกว่าและเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับดีมาก จึงเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการสมดุลระหว่างสมรรถนะและราคาแบบไม่ต้องลงทุนสูงเกินไป อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมักมองข้ามคือ mig35 สามารถขึ้นลงบนรันเวย์ที่สั้นหรือพื้นผิวคุณภาพต่ำได้ดีกว่าเครื่องบินตะวันตกหลายรุ่น นี่คือข้อได้เปรียบสำคัญในประเทศที่สนามบินทหารมีจำกัดหรืออยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร ในส่วนของประสบการณ์นักบินรัสเซียเคลมว่า mig35 มีระบบควบคุมการบินที่ง่ายขึ้นมาก เนื่องจากใช้ระบบ Fly